สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ ไอ้หมูทุกถิง มาอยู่กับลุงเดียแม่ก็ทำกับข้าวครับ <laughs> วันนี้ใส่ ตัวล่อเลยครับเสื้อดำสไปเดอร์แมน ไปเดินตลาดมานะครับ ไปตลาดนัดวันนี้นะ แม่เขาเห็นจอบก็เลยซื้อมาครับ น้ำมูนะ ล่อไหมได้จุดนี้ล่อไหม ล่อไหม ล่อไหมล่อ <laughs> นี่ก็น่าเหลือกไส้เล็กแล้วนะครับ ลุงเดียกินข้าวกินยากินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้กินมืดนิดนะ เพราะว่าลุงเดียต้องไปช่วยพ่อใหญ่ ตอนเย็นนั่นนะ มานี่มามูน้อง น้อง ไม่ไปก่อนไม่ไปก่อนมานี่มาดิ มา นอนนะนอนนอน มาเร็ว นอนไหมนอน นี่มาเจอไอ้มู่นะครับ ครั้งแรกที่ลุงเดียมา ที่ตรงหน้านี่ก็เมื่อปี ที่แล้วครับ ตอนนั้นขึ้นมาปานางนะครับ ก็มาบ้านปานางนะครับจะมากับพ่อเอก ชวนไปเที่ยวเล่นที่ทุ่งนา ก็มา เป็นหลังที่สอง ที่มาเที่ยวเล่นนั่นนะครับ สมัยที่ว่าน้องยังไม่ได้ ออดิชั่นทีครับ ก็ตอนนั้นก็มีซ่านะครับ มีซ่าข้างบ้านแล้วก็บ้านเนี้ยครับที่อยู่ แล้วก็ ครอบครัวแคลน้องกันเนาะที่เรานั่ง กับพ่อเอกชวน ลาบเป็ดกินหมูกระทะกันตอนนั้น ก็ไปหาซื้อหมูกระทะมากินกัน นั่นครั้งแรกกับที่ได้เจอน้อง แล้วก็พ่อเอก ตอนนั้นพ่อเอกเลี้ยงปลาหม้ออยู่ครับ เลี้ยงปลาหม้อนะ ตัวใหญ่ครับน่าจะเป็นสายพันธุ์ชุมพร กาวเบ็ดมาตกมาย่างเผาเกลือกินกัน เด็กๆก็กิน หมูกระตงหมูกระทากันนะไปเจอกัน ก็ไปปานาง ลุงเดีย แม่น้อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับตอนนั้นไปกัน อันครั้งแรกที่ได้เจอครับ <laughs> ตัวอะไรน้องตัวอะไร มานี่มา แล้วก็ เนี่ยครับย่างกันหน้าบ้านนี่แหละ ก่อไฟย่างปลาหม้อกินกัน ก็ลุงเดียมาเที่ยว2-3 วันนะครับ มารับปานาง ลงไปกรุงเทพ นี่ตื้อเป็นครั้งที่สองครับ ที่ได้มาทุ่งนานี่ พอมาถึง เปลี่ยนไปหมดเลยครับ น้อง สุดยอดครับ ไม่ใช่เปลี่ยนไหนนะน้องเปลี่ยนโดยในทางที่ดีสุดยอด ทางพ่อเอกแม่น้อย การนี้เป็นครั้งที่สองที่ลุงเดียมา สุดยอดของความเก่งของน้องเลยครับ ของแม่น้อยของพ่อเอกด้วย ก็เขาพี่น้องนะครับเขากับป้านางก็คงจะสนิทกัน ครับเพราะว่า มาป้านางเสร็จ นอนคืนเช้ามาก็ บ่ายๆก็มาทำอะไรกินกัน ป้านางพามาเป็นหลังที่สองที่ได้รู้จัก พี่น้องก็เขาคงรักคง ก็ตามป้านางอะเนาะ ป้านางว่าก็ถ้ากลับจากทำงานเมื่อก่อนตอนอยู่บนก็ แวะมานั่งเล่นนั่ง หัวกันที่นี่แหละทำอะไรกินกัน ก็ บรรยากาศดี จนลุงเดียกับปานางลงไปทำงานกรุงเทพ แล้วก็รู้ก้าวอีกทีนึง น้องสุดยอดไปไกล มากๆ จนมี FC ที่น่ารัก FC ที่ใจดีรักน้อง ทั้งพ่อหักแม่หักทุกคน แล้วก็บอสโจได้ส่งเสริมน้องจน ลุงเดียกลับมาครั้งที่สองนี้โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด เก่งเก่งเกินเด็กครับ การนี้ได้มาเป็นครั้งที่สองก็ถือว่าอาจจะมีบุญ ทำบุญรวมกับน้องมาถึงได้ มาได้พึ่งใบบุญบารมีของน้องกันนะ แล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคน ดูกับไฮปลาหมกครับ ครั้งสองนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาได้เจอเจ้าหมูทีนี้ ก็ได้มาดูแลเจ้าหมู หมูอ้วน น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กบ้านๆครับกลับมาก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้จะนุ่มไม่ถือตัวไม่ได้ทั้งสิ้นครับ ยังมีความน่ารักสดใส เด็กน้อยคนหนึ่งที่เราที่ลุงเดียเห็น ภาพวันแรกครับซึ่งวันนี้ก็น้องยังเหมือนเดิม น่ารักครับ น่ารักน่ารักมากๆอันนี้ก็ชื่นชมจากใจเลยครับน้องเป็นเด็กน่ารักไม่ถือตัว ต่อให้ว่าดังแค่ไหน FC รักขนาดไหนน้องก็ยังเหมือนเดิมพอกลับมาบ้าน ก็ยังเป็นนิลายังเป็นเด็กน้อย ยังเป็นล้าน เสมอ
ครบยังเอาแบบอะไรอันนี้นะคะ มีแต่กล้อง
ดีใจครับ
ครบยัง
แม่ก็มาแล้วครับมาตามไปกินข้าวเอาครับอัปเดตตอนค่ำนะครับ ตุกเป้าไอ้หมูอ้วน2 คน สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง
หน่อย
แล้วก็อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ
เริ่มยังหลายหน่อย
กับเพจน้อยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ดูอะไรละหมูแอบดูอะไร
อย่าลืมติดตามช่องลุงเดียทีมลำบานน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ แล้วก็ปลาหมกคนน่ากินมาก ปลานางแม่บ้านน้องอุ๋งอิงทองพูนแม่น้อยแล้วก็บุญแอลแล้วแต่เสียครับผมไม่ต้องคว้าเข้าแล้วครับจองใหญ่ๆจริงๆปูได้เหมือยปากจองใหญ่ๆสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วครับ
ใช่
เอาครับผมแล้วคลิปนี้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม